สวัสดีนะครับ คืนวันที่ 29 สิงหาคมนะครับ คืนวันที่ 29 สิงหาคม 68 นะครับ เวลา 20 นาฬิกานะครับ มาติดตามผลการพยากรณ์นะครับ อากาศของ Windy นะครับ จากโปรแกรม Windy นะครับ พายุดีเปรสชันนะครับ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ ตอนบนนะครับ อาจจะตอนกลางๆขึ้นไปตอนบนนะครับจีนใต้ นี่กลางนะครับในนี้บนนี่ล่างนะครับ ก็ตอน กลางนะครับ ขึ้นไปตอนบนนะครับ ติดตามดูนะครับ จากเมื่อวานเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ วันนี้ตอนบ่ายได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นนะครับ พายุดีเปรสชันแล้วนะครับ ก็ส่วนการเกณฑ์การพยากรณ์คาดหรือการแบ่งเกณฑ์ของพายุก็คือนะครับ ถ้าความเร็วลมนะครับ 30 ถึง 30 นอต 33 นอต 30 นอตนะครับ ก็ให้เป็น depression นะครับ ตั้งแต่มากกว่า 33 นอตถึง 63 นอตนะก็เป็นพายุโซนร้อนนะครับ และถ้ามากกว่า 64 นอตก็เป็นไต้ฝุ่นนะครับ ดูนะครับ พายุลูกนี้นะครับ ก่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนาม มีโอกาสที่จะทวีความรุนแรงพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับ มีโอกาสที่จะทวีความรุนแรงนะครับ ขึ้นเป็นถึงพายุโซนร้อนได้นะครับ ดูนะครับความเร็วลมบริเวณนี้นะครับ ก็ขึ้นฝั่งบริเวณนะครับ แถวเมืองดงเฮยนะครับ ก็ใต้เมืองวินนะครับ ใต้พายุ คาจิกิที่เคลื่อนขึ้นฝั่ง รอบที่แล้วไปนะครับ ก็ดูนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจระหว่างพายุอันนี้นะครับ พายุดีเปรสชันลูกนี้กับคาจิกิก็คือ การที่พายุ ลูกนี้อยู่ต่ำนะครับ ลมที่พัดเข้ามานะครับ ก็จะผ่าน ทะเลจีนใต้นะครับ ลมตะวันออกด้วยนะผ่านทะเลจีนใต้นะครับ ซึ่งก็จะพัดพานำความชื้นนำไอน้ำนะครับ จากทะเลจีนใต้เข้ามาสู่พายุนะครับ อีกแนวหนึ่งก็คือมาจาก มหาสมุทรอินเดียนะครับ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พัดเข้ามานะครับ ลมสองแนวนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้นะครับ ปริมาณน้ำนะครับ ในพายุลูกนี้ มีปริมาณมากนะครับ แล้วพายุลูกนี้ก็ ลมพัดไม่แรงนะครับ ก็จะทำให้นะครับ การเดินทางของพายุไม่เร็วเท่าลูกที่แล้วนะครับ ลมพัดไม่แรงก็จะทำให้การที่หอบน้ำหอบอะไรขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกับเราหอบน้ำจากทะเลเทใส่ลงไปในพื้นดินนะครับ ก็พายุขึ้นนี้ก็จะเคลื่อนเข้าสู่ จากประเทศขึ้นชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ เข้าลาวนะครับ คาดว่าจะถึงบ้านเราพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะครับ เข้าบ้านเราบริเวณจังหวัดนครพนมนะครับ เข้านครพนมนะครับ ก็ต้องติดตามไปติดตามต่อไปนะครับ เข้านครพนมสกลนะครับ เข้าอุดรนะครับ เข้าเลยนะครับ แล้วก็ผ่านมาพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกแถว อำเภอนครไทยด้านบนนะครับ แล้วเข้าอุตรดิตถ์นะครับ สุโขทัยนะครับ ออกไปตอนใต้ของเชียงใหม่ลำปางเข้าตากนะครับ ก็ติดตามนะครับพายุลูกนี้นะครับ ดูนะครับ เนื่องจากลมผิวพื้นเราจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ ลมระดับนี้ ลมผิวพื้นเรามองเห็นศูนย์กลางของพายุไม่ชัดนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ พายุเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเราช่วงวันหยุดนะครับ สัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละลูกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะ ต้องวางแผนในการรับมือให้ดีนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำที่มากดูนะครับ ลมที่ 850 มิลลิบาร์หรือ 5,000 ฟุต นะครับ เราจะเห็นนะครับการหมุนวน และแม็กลม ความเร็วลมอย่างชัดเจนนะครับ การหมุนวน ที่ระดับ 5,000 ฟุต มันจะหมุนวนอย่างชัดเจนนะครับ ดูลมนะครับ ที่มาจากซีกโลกใต้เราก็เห็นการหมุนมาอย่างชัดเจนนะครับ และบริเวณประเทศไทยเราก็จะเคลื่อนตัวเป็นเวฟนะครับ ผ่านภาคใต้นะครับ มันไม่ได้น่าสนใจเฉพาะแต่พายุอย่างเดียวนะครับ การที่ลมเคลื่อนตัวเป็นเวฟบริเวณภาคใต้ก็น่าสนใจนะครับ ดูนะครับ พายุพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ ตอน บ่ายนะครับ พายุนี้ก็จะทวีความรุนแรง มากขึ้น อาจจะถึงขั้นเป็นโซนร้อนนะครับ ความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนได้นะครับ แล้วก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับ แถวๆเมือง ดงเฮยนะครับ ใต้เมืองวิน จากพายุคาจิกิลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวนะครับ ผ่านประเทศลาวนะครับ เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ความน่าสนใจของภูมิประเทศตรงนี้อย่างหนึ่งก็คือนะครับ ระยะทางมันน่าจะเป็นระยะทางที่แคบที่สุดจากประเทศไทยเราไปเวียดนามนะครับ บริเวณนี้ นั่นหมายความว่านะครับ ระยะทางที่แคบจากบ้านเราไปทะเลตรงนี้นะครับ ทะเลจีนใต้นะครับ มันก็จะ เป็นสิ่งที่พอเหมาะที่พัดพาไอ้น้ำเข้ามานะครับ ก็ดูนะครับ ผ่านท่าแขกพระนครพนมใช่ไหมครับ แล้วเข้ามาสกลนครนะครับ มาอุดรธานี หนองบัวลำพูมาเลยนะครับ พรุ่งนี้ ตอนบ่ายนะครับขึ้นเข้าให้ไทย แล้วก็พัดช้าๆนะครับ ตลอดคืนนะครับ จนถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับ สังเกตไหมครับ พายุก็จะค่อยๆเคลื่อนมานะครับ บ่ายวัน เสาร์นะครับ อาทิตย์นะครับ ดูนะครับ จนถึงเช้าวันจันทร์นะครับ พายุ เช้าวันจันทร์นะครับ พายุถึงจะ ผ่านบ้านเราไป ก็พายุก็จะอยู่บ้านในผ่านระหว่างบ้านเราไปจาก ไปก็ประมาณ วันเกือบ2วันนะครับ สถานและก็ภาคใต้นะครับ ดูลมนะครับ ลมที่บริเวณภาคใต้ก็จะเป็นเหมือน ลม level 7นะครับ low level 7หรือลมกระแสลมกรดระดับต่ำนะครับ ลมพัดแรงในระดับต่ำ แกนอยู่ประมาณระดับ 5,000 ฟุต 3,500 ถึง 5,000 ฟุตนะครับ อยู่ประมาณช่วงนี้ลมพัดแรงก็ช่วยให้อากาศโยกตัวหรือพัดพา ความชื้นได้ดีทำให้มีฝนนะครับ ต่อไปดูการพยากรณ์นะครับ จากการเกิดฝนนะครับ คาดการณ์การเกิดฝนนะครับ ก็ดูนะครับ บริเวณพายุก็มีกลุ่มฝนนะครับ สังเกตนะครับ พายุลูกนี้กับพายุนะครับคาจิกิมันมีความแตกต่างกันตรงที่พายุคาจิกิลมมันพัดแรงเป็นถึงไต้ฝุ่นนะครับลูกมันก็เลยกลมๆนะครับ แต่พายุลูกนี้นะครับแบรนด์เมฆหรือแนวของฝนมันเป็นบริเวณกว้างนะครับ เนื่องจากว่าพายุมันไม่ได้แรงมากนะครับ และลมที่พัดมาเลี้ยงก็จะเป็นลมตะวันออกนะครับ ถึงตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดเข้ามา พายุลูกนี้ดึงความกดอากาศสูงจากประเทศจีนลงมาน้อยมากนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่เคยบอกนะมันเป็นฤดูนะครับ มันเป็นฤดูที่เหมาะนะครับสำหรับการเคลื่อนตัวนะครับ ดูนะครับคานนครพนมนะครับ ดูกลุ่มฝนพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 30 หรือต่อคืนวันที่ 31 นะครับ ดูนะครับ ปริมาณการฝนทุก 3 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นนะครับ ทุก 3 ชั่วโมง พื้นที่เป็นสีแดงเลย สีแดงเป็นสีขาว ตรงกลางเป็นสีขาวเลยนะครับ สีขาวนี่คือปริมาณฝนนะครับ อาจจะถึงหนักมากก็คือ 90 มิลลิเมตรนะครับ ดูนะครับ ด้านบนนี้ 94 บางที 97 นะครับ มีพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ อย่างใกล้ชิดช่วงวัน พรุ่งนี้นะครับ วันที่ 31 ถึงวันที่พื้นที่พรุ่งนี้วันที่ 30 นะครับ ถึงวันที่ 31 ดูนะครับ การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ ยังเป็นสีขาวสีแดงแสดงว่านะครับ ปริมาณของฝนทุกๆ 3 ชั่วโมงนะครับ อาจจะเป็นฝนตกหนักถึงหนักมากได้เลยนะครับ การที่เรามองนะครับ ตามที่ผมพูดแล้วผมให้มีภาพเคลื่อนไหว มีภาพให้ดูมากับการประกอบแบบนี้นะครับ มันก็ช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับ การเราดูเรารู้นะเราก็ช่วยในการตัดสินใจนะครับ ว่าข้อเท็จจริงนะครับ มันจะเป็นยังไง แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆไหมนะครับ แนวทางการเคลื่อนตัวแบบนี้นะครับ แต่สำหรับโปรแกรมที่เขาพยากรณ์มาให้ของ Windy นะครับ สาระองค์ประกอบมันครบนะครับ เหมาะที่จะ คาดการณ์ว่ามันจะเป็นจริงแบบนี้นะครับ ฝนอาจจะหนักนะครับใกล้ดูนะครับ ก็ดูนะครับ มันอาจจะไปใช้นะครับ ประกอบในการตัดสินใจในการปฏิบัติงานต่างๆ หรือการป้องกันภัยต่างๆนะครับ แจ้งเตือนต่างๆได้นะครับ ข้อมูลพวกนี้ที่เป็นฐานอยู่นะครับ เราก็ดูนะครับ ดูแบรนด์เมฆนะครับ ของพายุ depression นะครับ <coughs> เนื่องจากว่าเป็น depression นะครับ ความกว้างของพื้นที่นะครับ เนื่องจากลมมันไม่แรงมากนะครับ ก็จะเลยเหมาะนะครับ ก็ดูนะครับ ดูการหมุนวนนะครับ เห็นไหมครับ ลมด้านหนึ่งนะตะวันออกเข้ามา เป็นแนวลมสอบอีกด้านหนึ่งก็คือที่ผ่านบ้านเรานะครับ เป็นพายุที่เกิดในช่วงฤดูนะครับ ฤดูหรือเดือนที่เหมาะสมนะครับ เหมาะกับการ เอาน้ำ เข้ามาสู่ประเทศไทยเรานะครับ น้ำจากพายุนะครับ นอกจากฝนธรรมดานะฝนจากพายุนะครับ จะทำให้ฝนตกหนักนะครับ ก็อาจจะเป็นลูกนี้ครับที่ เข้าประเทศไทยเราตรงๆนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ ผ่านแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สู่ ภาคเหนือเลยนะครับ ดูแนวเมฆนะครับ แตกต่างจากคาจิกินะครับ ความแตกต่างของมันนะครับ แบรนด์เมฆนะครับ เหมือนการต้มน้ำเดือดนะครับ ต้มน้ำ พายุนะครับ มีพลังงานมหาศาลนะครับ ในการคายความร้อนแฝงนะครับเหลือความชื้นออกนะครับ หรือความชื้นเข้านะครับจะลองดูนะครับ พลังงานของพายุมาจากลมนะครับ มาจากความชื้น นะครับ แล้วก็มาจากความร้อนแฝงนะครับ ปฏิกิริยาของธรรมชาตินะครับ ที่เกิดขึ้นดูนะครับ แบรนด์เมฆนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ ก็เตรียมตัวรับมือได้เลยดูแบรนด์เมฆนะครับ เราอาจจะเห็น เมื่อวานบ่ายฟ้าใสๆนะครับ วันนี้ก็เริ่มมีเมฆเริ่มก่อตัวนะครับ ดูเป็นแนวเห็นไหมครับ เป็นแนวลงมานะครับ เป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวนะครับ ผ่านประเทศไทยเรานะครับ ก็รอดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้แบนพรุ่งนี้ก็จะ ปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ ก็ติดตาม ซึ่งเป็นพายุที่น่าสนใจนะครับ สำหรับ Depression ลูกนี้นะครับ เนื่องจากว่าความเร็วลมไม่แรงมากนะครับ อยู่ประมาณ 30 กว่าน็อตนะครับ ก็เหมาะสำหรับการที่จะเคลื่อนเข้าแล้วแบบ แช่นานๆ ผ่านประเทศไทยเราเกือบ 2 วันนะครับ ตามที่เราดูนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ บ่ายๆค่ำๆนะครับจนถึง เย็นวันที่ 31 นะครับ จนถึงวันที่ 1 กลางคืนนะครับ ก็ดูนะครับ ในฤดูนี้ทำไมผมถึงบอกว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่เหมาะสม ดูนะครับ ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ ที่จะเริ่มแผ่ลงมานะครับ แล้วก็ความกดอากาศสูงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ที่จะไหลมาเป็นตัวบล็อกนะครับ ถ้าพายุ ก่อตัว ด้านนี้ออกไปก็จะ recurve ไปตามนี้นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างแนวปะทะอากาศนะครับ ที่เห็นแบบนี้ ที่เราเห็นนะครับ มันก็จะมีความสำคัญกับการที่พายุ หมุนเขตร้อนนะครับ ที่จะเคลื่อนเข้าสู่บ้านเราได้นะครับ ก็จากแบนเมฆนะครับ แล้วก็ ผมก็กล่าวตามความรู้ความสามารถที่เราเรียนมานะครับ ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะคือถ้าด้านบนมันก็จะเป็นเหมือน upper top นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนความกดอากาศสูงนะครับ เดี๋ยวไม่เป็น shear line บ้าง เป็นแนวปะทะอากาศบ้างนะที่เราเห็นนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆใบไม้ก็จะเริ่มบิดตัวนะครับ ถ้าเราดูนะครับ เราดูภาพที่เป็น ภาพ เคลื่อนไหวนะครับ เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวก็จะเห็นว่าชัดเจนว่ามันมีการหมุนวนนะครับการเคลื่อนตัวแบบไหนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับดูนะครับการไหลของกระแสอากาศต่างๆนะครับ ด้านนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไหลเข้ามานะครับ เห็นไหมครับบริเวณที่มันว่างๆเป็นสีว่างๆเป็นว่างๆเป็นดำๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นบริเวณความกดอากาศสูงหรือเป็นบริเวณที่อากาศมันจมตัวนะครับส่วนบริเวณที่มีเมฆ ที่มันก่อตัวแบบนี้คือบริเวณที่อากาศมันยกตัวนะครับหรือเป็นแนวของความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณที่ว่างๆบางครั้งก็จะเป็น ถ้าไม่ใช่เป็น heat low นะครับที่ low ที่ในทะเลทรายนะครับอย่างนี้ ก็จะเป็นพวกที่เป็นนะครับ ความกดอากาศต่ำนะครับความกดอากาศสูงนะครับบริเวณมหาสมุทรนะครับก็จะเป็นแนว ridge line นะครับภาษาอุตุเขาเรียกว่าแนว ridge line หรือแนวของ anticyclone นะครับ ก็จะมาชนกันนะครับ การที่ ความกดอากาศสูงฝั่งนี้บีบฝั่งนี้นะครับก็ทำให้เป็นแนวปะทะอากาศหรือร่องความกดอากาศต่ำได้นะครับ อาจจะถ้าร่องมรสุมก็จะอยู่ ในโซนมรสุมนะครับถ้าอยู่อย่างนี้ก็เป็นร่องความกดอากาศต่ำนะครับเป็น trough นะครับบริเวณความกดอากาศสูงเราเรียกว่าเป็น ridge นะครับ ให้เป็น ridge นะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับพายุดีเปรสชันลูกนี้ครับก็น่าสนใจเพราะว่าจะมีผลกระทบต่อสภาพอากาศบ้านเราโดยตรงนะครับถือว่าโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าคาจิกิก็เพิ่งถล่มไปได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ พายุดีเปรสชันลูกนี้ก็จะขึ้นฝั่งขึ้นมาอีกแล้วนะครับถ้าขึ้นมาทีๆทุกอาทิตย์แบบนี้ทุกวันหยุดแบบนี้ ก็แสดงว่าอากาศมันแปรปรวนมันไม่ธรรมดานะครับ ภูมิอากาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เขาบอกว่า climate change หรืออะไรต่างๆนะครับก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับ สภาพอากาศนะครับ ที่มันมีความสำคัญต่อชีวิตเราต่อการปฏิบัติงานนะครับ ต่างๆนะครับ ก็ฝากนะครับการพยากรณ์หรือการติดตามสภาพอากาศของผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ